สองหนุ่มใหญ่มะกันปล่อยรถเทสลาขับเอง ก่อนแหกโค้งชนต้นไม้ไฟลุกท่วมดับอนาถวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยง ห้า นาที เป็นข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น นะครับ สิบตำรวจเอกซินเทีย ยูเมนเซอร์ ตำรวจในรัฐเท็กซัสของสหรัฐเปิดเผยว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาท้องถิ่นมีชายสองคน เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า และ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เสียชีวิตในรถยนต์เทสลา เกิดจากอุบัติเหตุที่เมืองสปริง รัฐเท็กซัส ตำรวจท้องถิ่นเผยอีกว่า รถเทสลาโมเดล S สองพันสิบเก้า คันดังกล่าว แล่นมาด้วยความเร็วสูงและแหกโค้งจนชนเข้ากับต้นไม้และเกิดไฟลุกท่วม พบศพชายหนึ่งคน นั่งด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร และศพอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง ด้านเจ้าหน้าที่มาร์ค เฮอร์แมน ตำรวจในรัฐเท็กซัสเผยว่าการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าไม่มีใครนั่งอยู่ที่เบาะคนขับ แต่ยังรอผลการสอบสวนให้เสร็จจึงจะสรุปได้ว่าจริงหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ใช้น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ตลอดหลายชั่วโมงเพื่อดับไฟที่ลุกไหม้รถคันดังกล่าว ตำรวจได้เปิดเผยกับทาง New York Times สื่อชื่อดังของทางสหรัฐ ก่อนเกิดอุบัติเหตุภรรยาของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน ได้ยินว่าผู้เสียชีวิตออกไปขับรถเล่นกัน และพูดถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของทางรถยี่ห้อดังกล่าว อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นในช่วงที่หน่วยงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนของสหรัฐ เปิดการสอบสวน ยี่สิบเจ็ด กรณี เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนโดยกึ่งอัตโนมัติของรถยนต์เทสลา ทั้งยังเกิดในช่วงที่เทสลาเองก็กำลังเปิดตัวซอฟต์แวร์การขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบอีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคม อีลอน มัสก์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ Tesla กล่าวว่า ตนคาดว่าซอฟต์แวร์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบดังกล่าว จะทำกำไรให้กับทางบริษัทอย่างมหาศาล ผมเชื่อมั่นมากๆว่ารถเทสลาจะขับด้วยตัวเองได้อย่างน่าไว้ใจ โดยไม่ต้องมีคนขับภายในปีนี้ อีลอน มัสก์ กล่าว อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีดังกล่าว จะต้องได้รับการรับรองจากหน่วยงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนของสหรัฐเสียก่อน จึงจะวางจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้ใช้งานอย่างจริงๆจังๆ ซึ่งอาจไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ขอบคุณข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี